สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงเนาะว่า ปัญหาของรักสามเศร้าของชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยในช่วงนี้ตอนนี้เนาะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ชาวธาตุลมที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะ Nine of Cups Queen of Swords Page of Swords The Moon หกถ้วย อ่ะ ปัญหาระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นเรื่องของเอ่อ การทะเลาะกันหยุมหยิมทะเลาะกันบ่อยๆ บางครั้งบางทีมันชาวธาตุลมเก็บมาเครียดเก็บมาคิดเก็บมากังวลใจอะค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วเขารักคุณไหม เขาจริงจังกับคุณแค่ไหน ในตอนนี้มันเป็นความกังวลใจเนาะ แต่สำหรับคุณแล้วคุณรอที่จะให้โอกาสเขาเสมอ ไม่ว่ามันจะ เอ่อมีปัญหามีประเด็นหรือว่าไม่มีเวลาให้หรือว่าขาดการดูแล take care แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วคุณก็เลือกที่จะให้โอกาสเขาค่ะ แปดดาบ ความสัมพันธ์ที่ถอนตัวกันยากถอนตัวกันไม่ขึ้นเนาะในตรงนี้ค่ะ ถอนตัวถอนใจยากเนาะ สิบถ้วยค่ะ The Fool ก็ชัดเจนนะว่าเขามี commitment แล้วเขามีคนของเขาอยู่แล้ว ในตรงนี้ค่ะ The Fool แล้วก็ Page of Wands เจ็ดถ้วยอ่ะ ก็บอกเลยค่ะ บางครั้งบางทีเนาะก็รู้แหละว่าผิดรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องมีปัญหาแน่นอนอ่ะ มันไม่ราบรื่นแน่นอน แต่ก็เหมือน คบ คบเพราะว่ารัก คบเพราะว่าใช้ใจคบในตรงนี้ค่ะ มันก็เลยเหมือนตัดใจไม่ได้ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเลือกที่จะไปต่อ เลือกที่จะมองข้ามปัญหา เลือกที่จะมองข้ามอุปสรรคต่างๆอ่ะ เหมือนกับว่าไปให้สุดทางรักครั้งเนี้ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณพร้อมยอมรับกับผลของมันเนาะ ขอแค่มีเขาอยู่ใกล้ๆอะค่ะ ยิ่งนานวันยิ่งผูกพันกับเขามากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะ อืม เขาตรงสเปคตรงไทยตรงใจคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็บอกเลยว่า ตัวชาวธาตุลมเองค่อนข้างที่จะกังวลใจเครียดกดดันอย่างที่มิกาบอกนะ เหมือนกับว่า มาคิดมานั่งคิดมาทบทวนนะว่าจริงๆแล้วเขารักคุณจริงๆไหม หรือว่าเขาแค่หลอก หรือว่าเขาไม่ได้จริงจัง คุณคิดไปฝ่ายเดียวหรือเปล่าในตรงนี้บางทีบางครั้ง คิดมากกังวลใจค่ะกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ แต่บอกเลยค่ะว่าชาวธาตุลมรักเขามาก รักตัดใจไม่ได้ ยังรอให้โอกาสเขาเสมอ ยังมีความหวังว่าเขาจะสามารถเคลียร์ปัญหาได้ เขาจะสามารถ เอ่อ ทำให้มันดีกว่านี้ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนาะ อืม ก็เลือกที่จะรักเลือกที่จะรอกับเขาอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ตอนนี้คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ บางทีบางครั้งเก็บมาคิดเก็บมาเครียดจนนอนไม่หลับค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าเขาคิดยังไงอยู่เอ่ยในความสัมพันธ์นี้ เขาคิดกับคุณยังไงคะ อ่ะ ขึ้นมาเป็นหกถ้วย เจ็ดถ้วย อืม ที่มีปัญหาที่มีประเด็นกันเนาะ ก็บอกเลยว่าโกรธกันได้ไม่นานหรอกค่ะ เขาก็ยังขอโอกาสคุณอยู่ เขายังอยากมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะ เพราะคุณตรงสเปคตรงไทป์ตรงใจเขาเนาะ สี่ไม้ค่ะ เจ็ดเหรียญ แต่ติดที่เขามีคนของเขาแล้วนี่แหละ ที่มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันยาก ยากที่จะชัดเจน ยากที่จะจริงจัง ยากที่จะทุ่มเทเวลาให้ในตรงนี้เขาก็ให้ชาวธาตุลมไม่ได้เนาะ อืม บางทีบางครั้งเขาก็เก็บไปคิดทบทวนนะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นะ แต่สุดท้ายแล้วก็เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ผูกพันกับชาวธาตุลมเหมือนกันค่ะ สามดาบ อ่า สิบไม้ ปัญหามันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้เนาะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบเราสามคน แล้วเขาไม่สามารถที่จะทำให้ชัดเจนกว่านี้ได้ จริงจังกว่านี้ไม่ได้ เพราะก็ติดคนของเขาเหมือนกันนะคะในตรงนี้ Judgment เขาก็เครียดนะคะ กดดันเหมือนกันกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ ก็ไม่รู้จะหาทางออกให้กับความสัมพันธ์ยังไง แต่ที่รู้ๆเขายังอยากมีคุณอยู่ เขาตัดสินใจที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ เขาไม่ได้เลือกที่จะตัดใครคนใดคนหนึ่ง เขาเลือกที่จะมีคุณและใครคนหนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเขาทำได้ เขาก็อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนมากกว่านี้ เพียงแต่ว่าเขาก็ทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้ แต่ก็ยังต้องการชาวธาตุลมไว้ในความสัมพันธ์ ตัดไม่ขาดเหมือนกันนะคะ อืม ในตรงนี้เขาพยายามที่จะเคลียร์ตัวเองแล้วล่ะ แต่ทำได้แค่นี้ แต่ก็ยังอยากจะขอโอกาสคุณอยู่ ยังอยากที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณยังรับในบริบทนี้ได้ ยังอยู่ในจุดนี้ได้ เขาก็ยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้กับชาวธาตุลมอะค่ะ คู่ที่โกรธกันมีปัญหากันจะได้กลับมาคืนดี return ไหมเอ่ย หรือว่าจะ move on จากกันไปเลย อ่า Strength ค่ะ เจ็ดดาบ The Empress แปดเหรียญ แปดถ้วย อ่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหามีประเด็นอะไร ปัญหานั้นจะใหญ่แค่ไหนบอกเลยค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วยังไงเราก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วตัดกันไม่ขาดเนาะ มีการกลับมาขอโอกาส ขอที่จะ อ่า แบบเคลียร์ใจ แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ แม้แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วอาจจะรู้สึกไม่สมหวัง รู้สึกไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังอะ แต่มันตัดใจไม่ได้อะค่ะ สุดท้ายเราก็เลือกที่จะให้โอกาสกันและกันนะ King of Swords ค่ะ สามเหรียญ สามดาบ สองถ้วย สองไม้ อ่ะ อย่างที่มิกาบอกเนาะ ตัดกันไม่ขาดค่ะในตรงนี้ สุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจที่จะไปต่อความสัมพันธ์นะ ถ้าเขากินกลางกลับมา เขากลับมาขอเคลียร์ใจ กลับมาขอโอกาส ชาวธาตุลมก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาค่ะ แล้วก็ยังคงอยู่ในแบบ ปัญหาของความสัมพันธ์แบบเราสามคน ปัญหาของความหึงหวง ปัญหาของความไม่เข้าใจกัน ในตรงนี้ค่ะ บางทีบางครั้งมองไปถึงระยะยาว มองไปถึงแผนการใช้ชีวิตร่วมกันนะ ในบริบทแบบเราสามคนนี่แหละ เพราะว่ามันทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เลือกที่จะตัดเขาเลือกที่จะตัดใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้ ส่วนชาวธาตุลมเลือกที่จะตัดเขาก็ไม่ได้ ก็เลยเลือกที่จะพยายามที่จะอยู่ในจุดนี้ให้ได้ พยายามที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ให้ได้ โดยที่จะ เอ่อ เขาเรียก ทำให้ไม่มี ไม่มีปัญหา ทำให้ไม่มีอุปสรรคอะค่ะ อืม ก็บอกเลยค่ะว่า ยังไงแล้ว อืม ตัดกันไม่ขาด โกรธกันก็กลับมาคืนดี กลับมาขอโอกาส ก็พร้อมที่จะให้โอกาสนะคะ บอกเลยว่าผู้ที่โกรธกันอยู่ตอนนี้คิดถึง แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจ กลับมาขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตัดกันไม่ขาดค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวธาตุลมคุณมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ไหมเอ่ย The Tower ค่ะ King of Swords Nine of Wands อืม ถามว่ามีโอกาสไหม มีโอกาสนะ แต่นั่นขึ้นอยู่กับชาวธาตุลมนะ ว่าจะเข้มแข็งแค่ไหน เด็ดขาดแค่ไหน ขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะ ถ้าคุณเข้มแข็งพอ เด็ดขาดพอ คุณก้าวออกมาจากตรงนี้ได้ ด้วยใจของคุณเอง แต่ถ้าคุณไม่ได้เข้มแข็งพอบอกเลยว่าตรงนี้คุณไปจากเขาได้ไม่ขาด ไปได้ชั่วครั้งชั่วคราว สุดท้ายก็กลับมา สุดท้ายก็ใจอ่อนกับเขาคนนี้ค่ะ Page of Cups The Empress จริงๆแล้วชาวธาตุลมเป็นคนที่ perfect คนหนึ่งเลยนะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆเลยคนหนึ่งแหละ แต่บางครั้งบางทีคุณก็มีคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ มีคนอื่นๆเข้ามาจีบ เข้ามาขายขนมจีบนะ แต่คุณไม่เปิดโอกาสให้กับเขาอ่ะ บางทีบางครั้งมันเป็นเรื่องของผลบุญผลกรรมอะค่ะ ที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติในอดีตนะ ทำให้คุณตัดใจจากเขาไม่ได้ในตรงเนี้ย ถ้ายังไม่หมดกรรมต่อกันก็ไปจากกันไม่ได้ค่ะ The Chariot เนาะ อืม ไม่หลุดพ้นหรอกค่ะ สุดท้ายแล้วเลือกที่จะมีเขาไว้ในความสัมพันธ์ แล้วมันยังคงวนเวียนอยู่ในแบบฉบับของความสัมพันธ์แบบเราสามคน Eight of Pentacles The Fool เนี่ยค่ะ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นยังไง แม้แต่รู้ว่าปลายทางแล้วจริงๆแล้วอ่ะ คุณรู้อยู่เต็มใจด้วยซ้ำว่ามันไม่สามารถที่จะชัดเจนจริงจังได้จริงๆ แต่เพียงคุณต้องการแค่ขอมีเขาอยู่ใกล้ๆ ขอมีเขาอยู่ข้างๆ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้าให้เป็นเรื่องของวันข้างหน้า แค่ตอนนี้มีเขา คุณก็พร้อมที่จะไปต่อความสัมพันธ์นะ The Lover ค่ะ ตัดเขาไม่ขาด เป็นความรักลุ่มหลง เป็นความรักที่มันมีความเสน่หา อืม มี เขาเรียกอะไร มันไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้ง่ายๆอ่ะ อืม Queen of Swords ค่ะ เจ็ดดาบก็ยังคงคาราคาซังยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปแบบยาวๆนะ ค่ะ ที่อย่างที่มิกาบอกนะว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับใจของชาวธาตุลม ถ้าเข้มแข็งพอก้าว move on จากตรงนี้ไปได้ คุณจะพบกับคนใหม่ๆ ที่จะมีโอกาสที่จะได้คุยกับคนใหม่ๆ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าคุณไม่ได้เข้มแข็งพอ คุณพยายามแล้วแต่สุดท้ายแล้วมันทำไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่กลับเข้ามาขอเคลียร์ใจเข้ามาขอโอกาส ชาวธาตุลมก็จะใจอ่อนนะคะ สุดท้ายเราก็ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนาะ ยังไม่สามารถจะตัดกันขาด ยังไม่สามารถจะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้านะคะ ปัญหาของความรักสามเศร้าไม่ยังไม่หมดไปนะ ก็ยังคงคาราคาซังกันอยู่ค่ะ ยังคงแบบ เอ่อ ยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ยังคงมีปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆนะ เอ่อ การทะเลาะกันบ้าง move on กันบ้าง กลับมาคืนดีกันบ้างในตรงนี้ค่ะ มันเป็นรักๆเลิกๆอยู่อย่างนี้ ยังไม่ ยังไม่สามารถจะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ